ใกล้สิ้นเดือนเหมือนจะสิ้นใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วทำยังไงถึงจะหลุดพ้นจากวังวนแบบนี้ไปเสียที บอกได้เลยว่าต้องปฏิวัติตัวเองอย่างจริงจัง เพราะไม่ใช่จะทำตัวเหมือนเดิมๆแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ ดังนั้นใจเราเองก็ต้องเข้มแข็ง ยอมลำบากในช่วงแรกๆ เพื่อจะได้สุขสบายในภายหลังค่ะ เคล็ดลับบอกรักเงินในกระเป๋าด้วยกองทุนรวม นั้นเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเราได้ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนพอดี ดังนั้นต้องตั้งสติกันให้ดีๆ แนะนำให้หยิบกระดาษกับปากกา หรือจะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ โดยการเขียนจำนวนเงินที่เข้าบัญชีในวันที่เงินเดือนออกว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เพราะตัวเราเองเนี่ยบางครั้งยังไม่รู้เลยว่าเรามีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่สำหรับใครที่ไม่เคยลงทุนโดยการหักเงินในบัญชี ก็แสดงว่าเงินที่เข้ามาทุกเดือนนั้นเนี่ยยังไม่มีการออม ยังไม่มีการลงทุนใดๆ ดังนั้นแนะนำให้แบ่งเงินเป็นสี่ส่วนลงทุนแบบนี้ค่ะ ส่วนแรกสำหรับการจ่ายหนี้ประจำเดือน ไม่ว่าจะเป็นหนี้ผ่อนบ้าน หนี้ผ่อนรถ หนี้ที่เผลอไปกู้ยืมใครมา ลองเขียนดูว่ามีอยู่เท่าไหร่ ส่วนที่สองนั่นก็คือเงินใช้จ่ายประจำที่เราต้องใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต เดือนหนึ่งเท่าไหร่ ส่วนใครที่ต้องกินอาหารเสริมเป็นประจำ ค่าอาหารเสริมหรือว่าค่ายาประจำตัว ก็รวมอยู่ในหมวดนี้ด้วยค่ะ ส่วนที่สามนั่นก็คือค่าใช้จ่ายไม่ประจำ เราสามารถเพิ่มได้ ลดได้ ส่วนใครที่บอกว่าเพิ่มเป็นประจำเลย เพิ่มทุกเดือนเลย แบบนี้แสดงว่ามีเงินเหลือใช้ค่ะ จึงเพิ่มค่าใช้จ่ายไม่ประจำได้ทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้เลย แต่ถ้าใครเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเงินส่วนสุดท้ายอาจจะไม่เหลือต้องระมัดระวังการใช้จ่ายกันให้ดีๆ ส่วนใครที่ลดค่าใช้จ่ายไม่ประจำลงได้ ก็แน่นอนค่ะ ว่าจะช่วยให้มีเงินเหลือเก็บได้มากขึ้นแล้วก็ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือเงินเก็บให้ตัวเอง ยิ่งเก็บเป็นจำนวนเงินเท่าๆกันทุกเดือน เพราะว่าเราทำงานมาเหนื่อยก็อยากจะได้รางวัล อยากจะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ดังนั้นเงินในส่วนนี้ยิ่งมีมากยิ่งดี ยิ่งเป็นการสะสมความมั่งคั่งให้กับตัวเองในอนาคต ดังนั้นเงินในส่วนนี้จึงต้องจัดการอย่างเหมาะสม โดยการคำนึงถึงเป้าหมายในอนาคต อย่างเช่น เงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเงินที่ต้องมีก่อนการออม ก่อนการลงทุนต้องสะสมให้ได้อย่างน้อย หก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน โดยสะสมในกองทุนเปิดบัวหลวงธนทวี หรือกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐ เมื่อมีเงินสะสมเพียงพอกับค่าใช้จ่ายประมาณ หก เดือนแล้ว ก็ลองมาดูว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้าง หากเป็นเป้าหมายระยะสั้นไม่เกิน หนึ่ง ปี ก็สามารถลงทุนในกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ ส่วนใครที่มีเป้าหมายระยะกลางไม่เกิน เจ็ด ปี ก็สามารถลงทุนในกองทุนผสม อย่างกองทุนเปิดบัวหลวงอินคัมหรือกองทุนเปิดบัวหลวง BBLAM ยี่สิบห้า กองทุนเปิดบัวหลวง BBLAM ห้ ห้าสิบห้า ถ้ามีเป้าหมายระยะยาวก็อาจจะมาลงทุนในกองทุนเปิดบัวหลวง BBLAM ร้อย กองทุนเปิดบัวแก้วที่เน้นลงทุนในหุ้นไทย หรือกองทุนเปิดบัวหลวงหุ้น global ที่มีการกระจายการลงทุนในหุ้นทั่วโลก แต่ถ้าใครที่ต้องการลงทุนสำหรับเป้าหมายเกษียณ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วย เราก็สามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่มีนโยบายอย่างหลากหลายให้เราเลือก ซึ่งเราสามารถผสมผสานสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ค่ะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมปรับเปลี่ยนตัวเอง และไม่ว่าจะใช้จ่ายอะไรต้องพินิจพิจารณากันให้ดีๆก่อนว่าจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรซื้อ ถ้าจำเป็นก็ต้องมาดูว่าจำเป็นต้องตอนนี้เลยหรือเปล่า ถ้ายังไม่ตอนนี้ก็ผลัดการใช้เงินออกไปก่อน และนำเงินที่จะใช้จ่ายมาออมมาลงทุนเพิ่มเติมกัน เพื่อบอกรักตัวเอง บอกรักเงินในกระเป๋าของเราให้มากขึ้น ไม่ต้องรีบให้เงินในกระเป๋าจากไปเร็วอย่างไม่ทันตั้งตัว และเลือกลงทุนในกองทุนรวมซึ่งมีอยู่หลากหลายนโยบายให้เหมาะกับเป้าหมายที่เราต้องการค่ะสำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM หากเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขาย สับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย ดี ซี เอ กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding หรือ บี เอฟ ที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพหรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้